สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มื้อนี้กะเป็นวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นช่วงบ่ายๆเลยนะคะ <laughs> ได้ยินเสียงพระสวดคนกำลังเอาบุญกฐินเด้อค่ะ ดีใจเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่ามุกวรพงศ์ก็เดินทางไปถึงบริษัทชามีตั้งแต่บ่ายโมงแล้วเนาะค่ะ มีนัดกันกับทางทีมงานของชามีแน่แล้วก็ไปอ่าต้อนรับไปหาน้องอุ๋งอิ๋งนำเนาะค่ะ ที่เพิ่นจะมารีวิวสินค้าชามีตื่นเต้นดีใจตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ กับทางทีมงานรถตู้ก็มีครูหมอนอิง มีพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเนาะค่ะที่เพิ่นมากับช่างแต่งหน้าของเพิ่นได้เดินทางมาถึงบริษัทชาเมแล้วครูแม่เหมียวก็ดีใจนะคะ เห็นมุกวรพงษ์ลงคลิปแล้วก็อดใจที่จะบ่ได้เว้าถึงเรื่องราวในมื้อนี้ ได้เนาะค่ะเพราะว่าหยังรอลุ้นว่าสินค้าของชาเมมื้อนี้ที่มีการรีวิวสินค้าของ อ่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะคะกับบอสโจนี่พร้อมกับน้องเชียร์ที่คำพรเพิ่นมาขายสินค้านำกันนี่จะเป็นแบบใดจะตะกร้าแตกบ่มื้อนี้เนาะค่ะก็รอเบิ่งรอลุ้นรอรอให้กำลังใจอย่าลืมอุดหนุนสินค้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อุ๋งอิ๋งมาถึงแล้วถึงแต่เว้นเลยนะคะ ถึงก่อนเวลาตั้งหลายชั่วโมงเลยเนาะค่ะกะมีน้องเจนนี่นะคะ เจนนี่สาวลาวเป็นหลานสาวของมุกวรพงศ์กับคุณครูแม่เหมียวพร้อมกับม็อกวรันพัฒน์นะคะ เป็นน้องสาวของมุกวรพงศ์ได้มาต้อนรับแล้วก็อ่าทักทายกันตอนนี้นะคะกะตอนนี้อยู่ในช่วงของขั้นตอนการพักผ่อนเดี๋ยวอีกจักหน่อยเนาะค่ะเพิ่นก็สิแต่งตัวแล้วก็พูดคุยงานกันนะคะหลายๆอย่าง ถือว่าน้องนี่โอ้โหนะคะ เอาใจใส่ต่อการทำงานอย่างดีเนาะค่ะ มาถึงสถานที่ก่อนเวลาอู้หลายหลายชั่วโมงเลยนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณอ่าบ่ายสามกว่าๆเนาะค่ะเกือบบ่ายสี่นั่นน้องมาถึงแล้วก็ถือว่า เป็นการเตรียมตัวการเตรียมงานที่ดีนะคะ เพราะว่าหลังจากรีวิวสินค้าก็คือแล้วประมาณหนึ่งทุ่มเนาะค่ะแล้วก็จะไปเดินทางไปอยู่อ่าอย่างก็ที่ระยองเนาะที่ระยองก็มีการแสดงต่ออีกก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ อันนี้ก็คืออวยพรล่วงหน้าดีใจเนาะค่ะ ที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในการแนะนำให้ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าสู่การหยังก็มีส่วนร่วมในการหยังก็เสนอสินค้าดีๆนะคะ ที่พวกเฮาบางคนหลายๆคนอาจจะบ่ฮู้จักมื้อนี้ก็สิฮู้จักว่าบริษัทชาเมของเพิ่นนี่ขายหยังแน่นะคะก็ก็ขอแนะนำเบื้องต้นก็คือเป็นการขายสินค้าเกี่ยวกับอ่าผลิตภัณฑ์แห่งความงามเนาะค่ะเครื่องสำอางนะคะแล้วก็อาหารเสริมเพื่อบำรุงสุขภาพนะคะ หลายๆคนก็อาจจะบ่ทันคุ้นเคยมื้อนี้ล่ะนะคะ ลองอุดหนุนแล้วก็ซื้อไปใส่แล้วก็ซื้อไปอ่าชิมเบิ่งเนาะค่ะในในผลิตภัณฑ์หลายๆอย่าง สามารถซื้อได้อยู่ในอ่าเซเว่นก็มีนะคะ ทางโลตัสทางโอ้อีกหลายๆช่องทางเดี๋ยวเพิ่นก็จะแนะนำอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ง่ายๆเลยก็อยู่เซเว่นเนาะค่ะ ดีใจตื่นเต้นเนาะค่ะว่ามื้อแลงนี่จะตะกร้าแตกบ่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็มาให้กำลังใจอย่าลืมอุดหนุนนะคะก็คอยลุ้นคอยเชียร์นำกันนะคะคุณครูแม่เหมียวกับบุกวรพงศ์กับผู้อยู่เบื้องหลังของการนำเสนองานพวกนี้ก็ดีใจเนาะค่ะว่ามีมื้อนี้ได้บ่บ่ได้ง่ายเลยเนาะค่ะการที่จะเอาความเชื่อมั่นของเฮาในความฮักความแพงในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงดึงให้เพิ่นได้เข้าใจและมีความรู้สึกเดียวกันกับคุณครูแม่เหมียวกับมุกวรพงษ์ถึงมื้อนี้แล้วก็รอลุ้นนะคะรอลุ้นคือกันบ่ได้แตกต่างจากอ่าทาง <laughs> ทีมงานชามีเนาะค่ะว่าจะมีผลออกมาแบบใดเอาให้กำลังใจน้องอิงกะเดี๋ยวเราเบิ่งว่าจะเป็นแบบใดถ้าเกิดมันไปด้วยดีในโอกาสต่อๆไปช่างชามีเพิ่นก็สิต้องติดต่อทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงมารีวิวสินค้าหรือมาเป็นอ่าแบรนด์ <laughs> มาเป็นอ่าพรีเซนเตอร์ต่างๆนะคะก็รอเบิ่งในโอกาสต่อไปขอบคุณทุกคนทุกท่านอย่าลืมติดตามในเวลา สิบแปดนาฬิกาในมื้อนี้นะคะเอาเลยพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ